เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วย วันนี้เนี่ยก็พบกับผมอีกแล้วกับ จี จี Money วันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำเว็บไซต์ แอท บี ที ซี เป็นเว็บในตำนานที่อยู่มานานมากเป็นเว็บเคลม Bitcoin นะครับผม อืม เป็นเว็บเคลม Bitcoin แล้วก็สามารถเคลมทางด้านของเงินสดอย่างเช่นรูเบิลได้ด้วย โอเค วิธีการที่เราจะเคลมมันก่อนเนี่ย เราก็ต้องมาที่หน้าล็อกอินก่อนอยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมทำการล็อกอินกันตรงนี้นะ คนที่มีบัญชีแล้วก็ล็อกอินไปทางข้างของไอตัวสีเหลืองไปเลย แต่ถ้าคนที่ไม่มีให้ทำการ sign up ตรงนี้ไปเลย หรือเราจะสามารถล็อกอินทางด้านของ Google ก็ได้เช่นกัน สามารถล็อกอินได้ทั้งสามรูปแบบเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตล็อกอินก่อนแล้วกันนะฮะหลังจากที่เราทำการล็อกอินมาแล้วเนี่ย มันก็จะกลายเป็นหน้าอย่างนี้ ให้เราเนี่ยทำการกดไปที่มุมสามเหลี่ยมด้านบนนี้เลยนะครับผม แป๊บนึงนะ มัน มันยากอันหนึ่ง โอเค มุมสามเหลี่ยมด้านบนตรงนี้เลย นี่ สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมนะฮะ ผมวาดเอาดีกว่า มาตรงนี้เลยนะฮะ นี่ มุมสามเหลี่ยม ให้เรากดไปเลย หลังจากกดเนี่ย มันก็จะมีทางด้านของ balance อย่างเช่น เราเคลมมาได้เท่าไหร่แล้วนะ แล้วก็ตรงนี้เราอย่าเพิ่งไปสนใจดีกว่า ให้เราทำการสนใจ withdraw referral option อะไร earn นั่นแหละ แต่พวกนี้เราไม่ต้องสนใจนะครับ เราสนใจแค่คำว่า earn อย่างเดียว earn มี serve ad นะครับ serve ad ของรัสเซีย video ad auto serve แล้วก็ short link นะครับผม ซึ่ง short link เนี่ยน่าจะมาใหม่นะ ผมตอนแรกผมยังไม่มี ก็ให้เราไปหน้าของไอ้ serve ad ก่อนเลยเนี่ย อ่ะ อันนี้เราก็ต้องทำการยืนยันตัวตนไปก่อนนั่นแหละ มันจะให้มีให้เราเลือกนะว่าเราสามารถจะเคลม บี ที ซี ก่อน หรือว่าจะเคลมทางด้านของ รูเบิลก่อน ก็ถ้าเราเลือกก็สามารถเลือก captcha ด้วยเช่นกัน อ่ะ เราทำการยืนยันตัวตนไปก่อนแล้วกัน อันนี้คือห้องอะไรนะ ห้อง ห้องนั่งเล่นเลยฮะ ห้องนอนนะ ห้องครัว อ่ะ เสร็จปุ๊บ กดส่งไป อ่ะหลังจากส่งนี่ครับ มันจะขึ้นมาเนี่ยบัสสิบสองซาโตชิเลยเห็นปะโคตรเยอะนะครับผมตอนเนี้ยสิบสองซาโตชินี่ยังเยอะเลยนะ อืม นะให้เราทำการกดเคลมไปเลย กดไป เราก็รอเนี่ยที่เขาบอกอ่ะสามสิบวิเนี่ยให้เรารอไปนะ เดี๋ยวซาโตชิมันจะเข้าบัญชี อืม มันก็จะเราเข้าเว็บไซต์ของแบบพวกโฆษณาที่เขามาลงกันนะ เราก็มาเคลมอีกทีหนึ่ง เราก็รอไปประมาณสามสิบวินะฮะ แล้วเดี๋ยวมันจะนี่ให้เราเอง อ่ะ เนี่ย มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะ มันก็บอก checking you will เห็นปะเนี่ย มันก็จะขึ้นเองว่า อ่ะ เราสามารถ อ่า รับได้ได้เห็นปะเนี่ย สิบสองอ่ะ มันก็จะมาอีกสอง มันแล้วแต่ แล้วแต่โฆษณาที่เขาลงนะ ว่าจะจะได้เท่าไหร่ แต่ส่วนมากก็ได้เยอะอยู่นะ ถ้าเรารับวันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ย โอเค ต่อไปหน้าของไอ้เซิร์ฟอันเนี้ยผมว่าคนไม่ค่อยสนใจกันหรอก เพราะว่าเป็นของรัสเซีย เราไป วี เอส กันหน่อยดีกว่า วี เอส วี เอส วี เอส อันนี้นะ วี เอส มีอะไร วี เอส อันนี้ก็จะเป็นของรัสเซียเหมือนกันนะ ซึ่งอย่าไปสนใจเลยผมว่าคนไม่สนใจกันหรอกนะ ต่อไปเป็นหน้าของ Short Link กันดีกว่า Short Link นี่ก็น่าจะเป็นของรัสเซียเหมือนกันนะฮะ จะเป็นทางด้านของเคมรูเบิลนะ รูเบิลนี่ประมาณเท่าไหร่อะผมจำไม่ได้หนึ่งรูเบิลมันไม่เท่าไหร่เองนะ มัน ศูนย์จุดสอง บาท อืม ประมาณนั้นนะ มันคือค่าเงินของรัสเซียนั่นแหละนะฮะ เคมไม่เยอะก็ได้เยอะอยู่นั่นแหละนะฮะ แต่ว่าเรามาแนว บี ที ซี อะ ก็แนว บี ที ซี ถ้าตัวตามเงินก็จะเป็นหน้าของ Surf Ad แค่ตัวเดียวนะ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นหน้าของ เอ่อ รูเบิลหมดเลยนะครับผมนะ การเคลมวันหนึ่งเนี่ยได้ประมาณสักเท่าไหร่วะ ร้อยหนึ่งเลยได้ปะ ผมจำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ เออ น่าจะประมาณร้อยหนึ่งนั่นแหละนะ แต่เดี๋ยวนี้น่าจะประมาณห้าสิบกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ร้อยแหละ ลองทำดูนะ เพราะโฆษณามาลงเรื่อยๆนะ ก็การรีวิวก็จะประมาณนี้ดีกว่านะครับผมนะ สำหรับเว็บ แอด บี ที ซี นะ เป็นเว็บ